สบายดีพี่น้อง สบายดีเบิดสุผู้สุคน มื้อนี้ก็พ้อกันคือเก่า มื้อนี้พ้อกันในมื้อวันที่ 24 พี่น้อง เดือนกรกฎ ปี 2022 ตอนนี้พ่อคอมก็มาพ้อแล้วพี่น้อง เดี๋ยวมาเบิ่งมาชมนำกัน ว่าเห็ดปวกที่พ่อคอมเห็นนี่หมู่น้อยหมู่ใหญ่ส่ำใดเนาะ พี่น้อง กำลังพ่นขึ้นแต่หน้าดิน ก็ตาม ตอนนี้มันยังเช้ามืดอยู่พี่น้องเอ้ย ว่ามันยังเช้ามืดอยู่ เฮาก็เบิ่งในกล้องนี่คือว่าแจ้ง แต่ว่าในตาเฮายังสลัวสเลียอยู่ ในตาเฮานี่ เฮาเห็นส่ำนี้แหละ เดี๋ยวมันตะเว็นขึ้น เฮาจั่งสำรวจเบิ่งคักๆ เนาะ ยังเช้ามืดอยู่ ทางในกล้องนี่คือว่าแจ้ง แต่ว่าในตัวจริงมันบ่แจ้งคือในกล้องเนาะ โอ้ย ถืกขุยมดง่ามบาดนี้ ดอกกำลังพอดีงาม อ้าว หักอีหยังกินเพิ่น เห็ดปวกนี่ก็จักสิว่าเห็ดปวกอีหยังพี่น้องเอ้ย เพราะว่าช่วงนี้ก็มันเดือนอันนั้นแล้วเนาะ ก็สิเห็ดปวกรุ่นทำอิดยังว่าสิเอิ้นเห็ดปวกใหญ่ แต่ว่าอันนี้ก็ดอกใหญ่คือกันนั่นแหละ ดอกใหญ่คือเห็ดปวกรุ่นทำอิดนั่นละ หากมัน อันนี้มันก็อยู่ในเดือนกรกฎ ยังเดือน 7 เดือน 7 เดือน 8 เนาะ คันไปเทียบใส่เดือนอันนั้นก็ได้ ก็ยังดอกใหญ่คือเก่าอยู่ ดอกเห็ดก็ได้ หมู่ของเพิ่นก็อาจสิบ่ใหญ่เนาะ ตามความสังเกตเห็นในตานี่ดอก อาจสิบ่ใหญ่ เพราะว่า หรือจั่งใดแหละ หรือว่าเพิ่นยังบ่ทันพ่นเบิดบ่ เฮาก็บ่ฮู้ เฮาเลาะมาก็เห็นหลายบ่อนหลายจุดอยู่ หากกำลังปะลอ เห็นบ่อนละดอกสองดอกเนาะ จั่งว่าเพิ่นยังบ่ทันพ่น โอ้ย ดึงขึ้นมาก็บ่ได้ ซ้ำขาด นี่ บ่อนละดอกสองดอก นั่น หักไปเลย ต้องควัดหาก่อน มันออกไปทางหน้าพี่น้อง ป๋อ จุ่มนี่คือมาใหญ่แท้ เหลืองอำเติมอยู่ ไปเบิ่งใกล้ๆ ก่อนพี่น้อง นี่นะพี่น้อง จุ่มนี่คือมาใหญ่แท้ อันนี้นะผู้ อ๋อ <laughs> เห็ดปวกอันนะพี่น้องเอ้ย เห็ดตาบโพนเลย เห็ดตาบพอก เห็ดปวกใหญ่ เพิ่นมาออกจุ่มนำ โอ้ ใหญ่ คันได้นั่นนี่คือเบิดคู่ดอกเลย โอ้ คักพี่น้องเอ้ย คันได้ดอกเต็มกำเต็มกำนี่ แต่เฮามาเก็บเห็ดอันนี้เนาะ นี่ มันก็พ่นอยู่บ่อนนี่ หมู่ใหญ่หมู่น้อย เฮาก็ยังบ่ทันฮู้ครับ แต่เบิ่งคือมีฮอย มีฮอยเขาเจ้าจิ้มแล้ว เขาเจ้าเก็บก่อนบ่จั่งใด บอกแต่ว่าเนาะ ว่าเฮาพ้อใหม่ๆ นี่ กำลังปอลอเป็นแลขึ้นมา บงเกลือก็นอนถ่าอยู่ เพิ่นถ่าแจ้งเพิ่นว่า แจ้งสิออกมากินเห็ด ออกมาบ่ทันดอก ว่าตื่นมาเพิ่นสิบ่เห็นเนาะ เพิ่นยังนอนบ่ทันตื่น หัวคนละงง ชึบ เบิดแล้วบ่ คือสิเบิดแล้วพี่น้อง เป็นจั่งใด เดี๋ยวมันตะเว็นขึ้น ให้เฮาแจ้งหูแจ้งตาก่อน เพราะว่าตอนนี้มันก็ยังมืดอยู่เนาะ ส่วนกะต่า กะต่าหน่วยใหม่พี่น้อง กะต่าหน่วยเก่าเบิดคุณละ นี่แหละ ได้เห็ดปวกดอกใหญ่ดอกหนึ่ง เห็ดปวกโพนพี่น้อง เพราะว่ามันออกในโพนได้เห็ดอันนี้นะ หาตามเดิ่นน่ะบ่เห็นพี่น้อง มันออกแถวตีนโพน เห็ดปวกรุ่นนี้ก็ออกในโพนคือกัน ตามเห็นมาแต่ละจุดนี่ออกในโพน นี่ก็ดอกบานของเพิ่น ปวกโพนนั่นละ ตับทอกเพิ่นว่า ตับทอกหนัง ตับทอกหนังดอกใหญ่ๆ นี่ สีขาวนี่ เห็ดตับทอกผาย บ้านพ่อคอมเอิ้นเห็ดปวกผาย เห็ดปวกหนัง ส่วนหลายเอิ้นเห็ดตับทอกเนาะ ดอกบานดอกที่สอง ก็เพิ่นบอกในหัวโพนเห็ดนี่ก็ได้ เพิ่นลามออกมาใกล้ๆ บ่อนเก่าหั่นละ โพนหม่องคอมเก็บ เลาะลำไปลำมาก็เห็นพี่น้องเอ้ย ดอกเห็ดก็มันบ่อยากอันนั้นปานใด มันออกบ่จุ่มกัน ดอกนี้ดอกใหญ่พี่น้อง ก็สิแม่นออกแต่ช่วงเดือนทำอิดก็เห็ดปวกใหญ่หั่นแหละ อันนี้ก็ว่าเอิ้นเห็ดปวกใหญ่ก็ได้เนาะ คือดอกมันบักใหญ่ คันสิใส่ชื่อเห็ดปวกน้ำแกงก็สิบ่แม่นดอก เห็ดปวกน้ำแกงมันสิดอกน้อยๆ ปวกใหญ่ออกหลงฤดูกาล ตอนนี้ก็ตะเว็นเพิ่นก็พ้นแล้วพี่น้อง ตะเว็นหาก็ขึ้น พ่อคอมก็อาจสิได้เลาะเมือก่อน เดี๋ยวไปเลาะเบิ่งในดอนนี่แล้วก็สิเมือเนาะ เพราะว่ามันสิสวย ย่านลงจังหันบ่ทันเนาะ เพราะว่ามื้อนี้ก็เป็นมื้อจังหันมื้อสุดท้าย เพราะว่าจุหนึ่งก็เพิ่นลงแต่งให้จังหันอยู่ 3 มื้อ พ่อคอมก็ลงมาได้ 2 มื้อแล้ว แม่นมื้อที่ 3 เดี๋ยวเลาะดอนนี้ก่อนพี่น้อง จั่งสิเมือ อาจสิบ่ทันจังหันเลย ตะเว็นขึ้นแล้วเนาะ ນີ້ແມ່ນບັນຍາກາດທົ່ງໄຮ່ທົ່ງນາພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເລາະຫາເຫັດກໍເລາະຫາຕາມທົ່ງໄຮ່ທົ່ງນານີ້ລະ. ແຄມຫົວໄຮ່ປາຍນາເນາະ ບໍ່ແມ່ນທົ່ງໄຮ່ທົ່ງນາ ເຫັດກໍໄດ້ອອກໃນດອນຫົວໄຮ່ປາຍນາ. ໃນກາງທົ່ງນາມັນຄືຊິບໍ່ອອກດອກເຫັດນີ້ ເພາະວ່າແປນເອີເຕີດຢູ່. ບໍ່ເຫັນພີ່ນ້ອງເອີຍ. <coughs> ເລາະຫາກັນວ່າຮອບດອນນ້ອຍໜຶ່ງ ກໍຍັງບໍ່ທັນໄດ້ທົ່ວດອກ ເພາະວ່າມັນສວາຍແລ້ວພີ່ນ້ອງ ຍັງບໍ່ທັນຈັງຫັນ. ຟ້າວເມືອກ່ອນ. ໂອ້ຍ ປິ່ນໃຫ້ເບິ່ງຢູ່ບໍ່ ກ້ອງກໍໄດ້. ເອົ້າ ເກັບມາເຫັດປວກພໍຄຳໄດ້ພີ່ນ້ອງ. ບໍ່ໄດ້ຫຼາຍປານໃດເນາະ ໄດ້ແຕ່ພໍແກງ. ມື້ນີ້ຖືກະຕ່ານ້ອຍບັກໃຫຍ່ເດ້ນີ້ ກະຕ່ານ້ອຍກໍຊິຄືໆນີ້. ອັນນີ້ກະຕ່າໃຫຍ່ ໃຫຍ່ອີ່ຫຼີຫຼໍ. ຄັບ ບັນຍາກາດຍາມເຊົ້າເນາະ ເຂົ້າປ່າຫາເຫັດ ໄດ້ສ່ຳນີ້ລະພີ່ນ້ອງ. ເມືອລະບາດນີ້ ສວາຍ. ນີ້ແມ່ນເຂົ້ານາຫວ່ານເນາະ. ຊ່ວງນີ້ກໍຝົນຕົກດີພີ່ນ້ອງ ເມື່ອຄືນນີ້ກໍຕົກ. ເຂົ້າເພິ່ນກໍກຳລັງເລີ່ມແຕກກໍ. ຈັ່ງໃດກໍຄລິບວິດີໂອພໍ່ຄອມຮອດນີ້ກໍຊິໄດ້ລາພີ່ລານ້ອງລົງແຕ່ພຽງສ່ຳນີ້ພີ່ນ້ອງ. ພໍ້ກັນໃນຄລິບຕໍ່ໄປເນາະ ເພາະວ່າຕອນນີ້ຟ້າວເມືອຈັງຫັນກ່ອນ ຢ້ານບໍ່ທັນ. ສຳລັບຄລິບນີ້ສະບາຍດີ.